กลับสวัสดีครับวันนี้กับเกม FIFA Online สาม กันอีกแล้ว วันนี้เรามีการ์ดดีๆมาเปิดกันเช่นเคย ไปครับ การ์ดออจำนวน สิบหก ใบครับ ไปครับ ก็ถือว่ายังไม่มีอะไรมาเลยนะครับ เพราะว่าเราเริ่มการ์ด top ร้อยครับ จำนวนการ์ดที่เปิดนะครับเป็นจำนวน ยี่สิบห้า ใบนะครับ ไปครับ ก็ถือว่าการ์ดที่เปิดนะครับยังไม่ดีมากสักเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ดของฟรีที่ยังคุ้มอยู่ครับ ไปครับหนึ่งใบนี้ครับ อาจจะมีของดีๆก็ได้ ไปครับ มาเราจะลองเมาส์หายนะครับ มา โอ้โห ยังไม่ดีเท่าไหร่นะเนี่ย ทำยังไงเปิดเล่นไหมอ่า มันเป็นการ์ด เบสห้าสิบปีศูนย์หก wc นะครับ เป็นการ์ดบวกสองถึงบวกห้าเช่นเคยครับ เปิดครับ นี่ครับบวกสอง อ่า แล้วก็มีนักเตะบวกห้าปีศูนย์เก้ายังไม่ดีเท่าไหร่นะครับเอาเบสสองร้อยไป
Top สองร้อยจะมีอะไรดีหรือเปล่าเก้าใบเนี่ยของฟรีครับของฟรี ยังไงก็ยังของฟรีอยู่ครับ เราอย่าไปคิดอะไรมากกับของฟรีที่เราได้นะครับ นี่ครับรูนี่มาอีกแล้ว นี่ มาแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นจำนวนการ์ดที่ยังไม่คุ้มสักเท่าไหร่ครับเอาครับ top ห้าสิบครับจำนวนยี่สิบเจ็ดใบอันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับ
อ่าก็เปิดกันไปแล้วนะครับก็ยังไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นของฟรีอยู่ครับ อ่าเอาเป็นว่าขอจบคลิปนี้นะครับ ฝากกด subscribe กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ